อืม กุ้งแช่น้ำปลา
เอามีปากเป็ดไหมคะ ปากเป็ดทอดด้วยไหม ปกติไม่มี ยอมกิน เอาเนี่ยค่ะ เล้ง
ครับก็มาดูเมนูกันชื่อร้านนะครับตำแหล ก็มีหลากหลายเมนูนะครับอันนี้ก็เป็นพวกเมนู พวกส้มตำ นะครับก็มีตำโป๊ะแตกตำปูม้าตำ ทะเล นะครับอะไรตำแรงเงา ตำปูปลาร้า ตำแหลนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกลาบพวกเมนูทอดนะครับ ราคาก็เก้าสิบร้อยหนึ่งร้อยนิดหน่อยอะครับประมาณนี้ ถ้าเป็นพวกปลาปลากระพงปลาช่อนอะไรก็สามร้อยสามร้อยขึ้นนะครับ อ่าหน้านี้ก็เป็นพวกต้มพวกแกงนะครับก็มีพวก แกงเห็ดแกง หน่อไม้ต้มแซ่บ ต้มยำ เขามีเป็นอาหารใต้เลยนะครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับพวกสตอ คั่วกลิ้ง ผัดสตอ ผัดกะปิสตอ ใบเหลียง ตอนนี้เขามีเป็น เล้งต้มแซ่บเลยนะครับร้อยห้าสิบบาทอันนี้เราก็สั่งไปด้วย ครับมาแล้วอันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นปีกไก่ทอดนะครับแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้เป็นลาบเป็ดคั่ว อันนี้เป็นต้มเล้งแซ่บนะครับ จัดอันนี้ก่อนเลยกุ้งแช่น้ำปลาอยากกินมาแล้ว อ่านานแล้ว ตั้งแต่ไปเจดาเยาวราชอ่ะ น้ำจิ้มซีfood เขาหน้าตาใช้ได้เลย กุ้งสดอ่า น้ำจิ้มซีfood ไม่เผ็ดมากอร่อย อันนี้เป็น ปีกไก่นะครับทอดน้ำปลาร้อนจีเลยอ่ะ กินแบบไม่ต้องจิ้มอ่ะ ก็มีรสชาติแบบเค็มๆนิดๆก็โอเค มันเค็มนิดเดียวอ่ะที่สั่งไปนี่มันเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาหรือเป็นปีกไก่ทอดธรรมดา
เป็นไก่ทอดหรือเปล่า
ทอดน้ำปลาใช่ไหม เป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาแต่มันมันไม่เค็มเยอะเค็มนิดเดียว
เค็มเหรอพี่ว่าไม่เค็มนะ
อืม ไม่เค็มหรอก มันน่าจะเค็มกว่านี้ไหมหรือว่าไง
ไม่แค่นี้ ออกหวาน
อันนี้เป็นลาบเป็ดคั่วนะครับ
กินดีกว่าถ้าเราลงเรา
อันนี้เป็นต้มแซ่บเล้งนะครับ เป็นกระดูกเล้งกระดูกสันหลังนั่นแหละติดเนื้อ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน
เดี๋ยว
เปรี้ยวหวานเผ็ด เล้งนี่มันเป็นกระดูก กระดูกสันหลังนะ
คือกระดูก
เออดูเนื้อติดน่าจะเป็นกระดูกสันหลังมั้ง อ่า มันก็จะเป็น เนื้อ ใครที่ชอบกินเล้งหรือกินประจำอยู่แล้วก็ คงรู้ว่าว่า เนื้อมันเป็นเนื้อแบบติดกระดูกติดเอ็นนะครับ เนี่ย มันก็จะนัวๆนะ เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มซีfood ดู เนื้อเยอะ เนี่ยเป็นตอนๆเลยเนี่ย
ซื้อกลับไปกินเหรอ
น้ำต้มแซ่บเขาเนี่ย มันจะไม่เผ็ดมากนะ มันออก
คนไม่กินเผ็ดกิน
อืมคนไม่กินเผ็ดกินได้ มันออกอ่านัวนัวเปรี้ยวหวานเผ็ดนัวนัวใช้ได้
อร่อยอร่อยนี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อย นี่ก็อร่อย
อืม กุ้งแช่ไหมลองสักคำหรอ
ไม่ทำหรอก
เอาไหมเดี๋ยวทำให้
ไม่เอาไม่ทำ
อยากได้ช้อนสักคำอ่ะ
ตอนเหรอ
เออ
ไม่ทำ
ช้อนช้อน
ต่อกินข้าวนิดเดียวข้าวไม่อร่อย
กินอะไรไหมจ๊ะ
กินหอยหอยแมงภู่ผัดหอยแมงภู่ คือมันเค็มก็จะปะมันไม่ได้หวานหวานอ่ะ หอยมันเค็มมาก เค็มจัด
อร่อยไหมข้าว
อ่า จอดกินหมูเข้าไปไก่
จะเอาชิ้นใหญ่ได้ไหม
เดี๋ยวเขาเพิ่งไปจับ
นะ
เรากินไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเกา
เออ ตัวนี้เป็นกระดูกแบบอ่อนๆเนี่ย ครับก็อิ่มแล้ว นะครับก็ใครพามานะครับ อ่าแถวห้างซีคอนมาแคร์นะครับก็ลองแวะมากินกันดูนะครับชื่อร้านตำแหล ร้านนี้อยู่หน้าโยโย่แลนด์เลยนะครับเป็นสวนสนุกของเด็กเนี่ยนะครับที่ชั้นสี่ นะครับก็ ตรงนี้ก็เป็นซิลเลอร์นะครับแล้วก็เป็น อันนี้เป็นร้านสเต็กอ่า อ่าซาโตเฟ่นะครับ ก็ลองแวะมากินกันดูนะครับ รสชาติก็โอเคครับ อ่าแต่รสชาติจะไม่เผ็ดมากนะครับก็แบบคนไม่กินเผ็ดก็ สามารถที่จะกินได้ ครับวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามช่องนึงนะครับชิ้นชวนกินสวัสดีครับ